บ้านเลขที่ 5
นี่แหละค่ะก็อย่างที่พาดหัวข่าวนักศึกษา วิศวะแพทย์บัญชีฮิตอาชีพขายตรง ใครจะเชื่อว่าน้องๆเหล่านี้ที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราเป็นแค่น้องนักศึกษามหาวิทยาลัยเพียงแค่2 ปีอีกคนหนึ่งจบไปแล้ว แต่ก็รายได้ไม่ธรรมดาคุณแอดรายได้เป็นยังไง
ใช่ครับเป็นแสนกับเป็นล้านครับเอาอย่างที่ผมมีเนี่ยครับเป็นของน้องคนหนึ่ง ตรงนี้ตัวเลข 113,000 เศษๆเนี่ยครับ
ค่ะอันนั้นแสนเหรอ
ครับ
มาดูทางนี้อันนี้ล้าน อันนี้ รายได้
ครับ
เดือนล่าสุดของน้องผู้หญิงน้องแนนที่จะมาพูดคุยกับเราโอ้อะไรทำให้เขาประสบความสำเร็จขนาดนี้เราต้องแนะนำพวกเขาแล้วล่ะค่ะ
ครับ เดี๋ยวคุยกับเขา ครับแล้วเขาสองคนนี้เป็นใครกันบ้างครับท่านแรกน้องแนนครับนางสาวชัยนาไชยรวีวรรณนี่จบจากคณะบัญชีสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลเมื่อ2 ปีที่แล้วครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับนั่งอยู่ข้างกัน
ค่ะ
น้องสิบทิศชมงามนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแนนนี่จบมาแล้ว2 ปีน้องสิบทิศนี่
กำลังศึกษาอยู่ครับ
กำลังเรียนอยู่
ปีไหนคะ
ปี 4ครับ
ปี 4แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นว่ารายได้เขาเนี่ยพวกเราทำงานกันเกือบตายยังไม่เท่ากับน้องแนนเลยนะถามน้องแนนก่อนเลยแล้วกัน
ไม่เท่าเลยครับ
น้องแนนค่ะน้องแนนที่ว่าอาชีพขายตรงเนี่ยที่ว่าเนี่ยขายอะไรคะประเภทของสินค้าที่ขาย
เป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับลดน้ำหนักแล้วก็การดูแลสุขภาพอะค่ะ
เหรอคะขายมานานกี่ปีแล้วคะ
ขายมาประมาณ1 ปีกับ 6 เดือนนะคะ
ฮะ กี่ปีนะ
1 ปี 6 เดือน
1 ปี 6
คุณ
ค่ะ
เดือน
แอด1 ปีเขาได้1 ล้านน่ะ
อายุงานครับ1 ปีครึ่งได้มา1 ล้านน้องสิบทิศนะครับ
โอ้
ครับปีครึ่งเหมือนกันครับ
ปีครึ่งเหมือนกันเป็นแสนเป็นล้านแล้วแต่เดี๋ยวนะที่เขียน100,000เป็นแสนเป็นล้านอันนี้คือจำนวนเงินเป็นเงินใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
เป็นบาทใช่ไหมครับ
ครับพี่ ครับ
อ๋อ
ยืนยันกันตรงนี้ทีนี้เบื้องหลังการจะได้มาตรงนี้แน่นอนทำงานปีครึ่งกว่าจะได้รายได้หลักแสนหลักล้านไม่ใช่ง่ายๆครับ
โอ้ พี่ต่อเดือนด้วยนะ อย่าเข้าใจผิดนี่คือต่อเดือน
กว่าจะได้มายากลำบากขนาดไหนครับน้องแนนครับ
ก็ยากลำบากพอสมควรค่ะ
บางคนเขาบอกว่าอย่างต่องเนี่ยต่องบอกได้เลยว่าต่องไม่กล้าขายไม่รู้จะไปเริ่มต้นขายยังไงมันเป็นอาชีพ
เคยไปฟังไหมฮะเคยไปฟังเขาเล่าเขาชวน
เคยเป็นวิทยากรให้เขาแล้วเขาชวนแต่เรามีความรู้สึกว่าเราอ่ะไม่รู้จะเริ่มต้นพูดยังไงเนี่ยมันยากตรงนี้มันเริ่มต้นได้ยังไงอ่ะ
ของโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือว่าตัวเองเคยเป็นคนอ้วนมาก่อนนะคะอ้วนกว่านี้ประมาณ8 กิโลแล้วก็เข้าไปทดลองใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆแล้วก็ลดได้8 กิโลจริงๆโดยที่ตาไม่ค้ำหน้าไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกดีกับผลิตภัณฑ์จริงๆก็เลยเข้ามาทำ
มันยากไหมล่ะกับการที่จะแบบสมมติเจอพี่แอดอย่างเงี้ยพี่
แล้วเดินมาหา
แอดคะอาจจะทำไงให้พี่แอดสนใจสินค้าของเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ครับ ถ้าบอกพี่แอดอ้วนปุ๊บพี่แอดอาจจะเดินหนีเลยก็ได้นะ
มาใช่มันต้องมีเทคนิคนะ
มันต้องมีวิธีทำไงครับแนนทำไง
ก็เดินเข้าไปก็จะมีใบปลิวอยู่ในมือค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าสนใจควบคุมน้ำหนักสัก
ครับ สวัสดีครับ
3-8 กิโลภายใน1 เดือนไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพี่คิดว่าพี่น้ำหนักพอดีแล้วไม่อ้วนหรอกครับขอบคุณครับ
เออ
พี่ก็อาจจะเดินหนีแล้วทำไงต่อ
เนอะในแบบประเทศนี้ก็จะเยอะนะ
ช่วยกันสิบทิศจะทำไงต่อถ้าเจอ
เจอแบบพี่แอดแบบเนี้ย
แบบนี้
ก็ถ้าเป็นผมนะฮะจริงๆที่ผมจะแนะนำเสมอเลยก็คือว่าผมจะ ถ้าเขาสนใจผมจะคุย
ครับ
แต่ว่าถ้าพี่แอดไม่ได้สนใจนะครับผมก็มันเป็นค่าเฉลี่ยครับพี่
อื
เราแนะนำทุกคนไม่ได้บอกว่าจะต้องได้ทุกคน
ม ครับ
นะครับแต่ว่าผมคิดว่าในการที่เราจะกล้านำเสนอหรือไม่เนี่ยคิดว่าเป็นส่วนของว่าเราเชื่อมั่นศรัทธาผลิตภัณฑ์แล้วก็แนะนำสิ่ง
ค่ะ
อืม
ดีๆให้กันครับ
ครับอ่ะ
ผู้ชายเสียเปรียบไหม ผู้หญิงอาจจะได้เปรียบหน้าตาจุ้มจิ้มจิ้มลิ้มผู้ชายเสียเปรียบไหมคะ
เออ ครับ
ในส่วนตัวผมไม่รู้สึกว่าเสียเปรียบเลยฮะเพราะทีมงานส่วนใหญ่นี่นักศึกษาผู้ชายทั้งนั้นเลยฮะ
ผู้ชายจะได้เปรียบก็ได้นะตาก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ทีนี้เขาบอกอาชีพนี้คุณแอดบางคนบอกว่า ไปขายคนที่อาจจะอายุไม่ใกล้เคียงอายุมากๆหน่อยไหมปะงุดกิดอารมณ์เสียเขามีด่ามีไล่ด้วย จริงปะคะ
มีไหมฮะหรืออย่างเมื่อกี้ผมแค่เดินหนีแต่บางคนอาจจะมีด่ามีไล่เอออย่างนี้ทำยังไงอะฮะ
จริง ก็โดยส่วนตัวบอกตรงๆว่าไม่เคยเจอเลยค่ะ
ครับ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเราเข้าไปเราก็ลักษณะแบบเราจริงใจด้วยแล้วเราก็เห็นเขาอ้วนจริงๆเราก็ไม่ได้ไปขายของหนูไม่เคยรู้สึกว่าเราขายของเลย
อ๋อ
รู้สึกว่าเรานำสิ่งดีๆไปให้เขาเหมือนเขาต้องการอยู่แล้วแต่เราก็ไปแนะนำ
ครับ คือจะเลือกคนที่น่าที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่อยากจะใช้สินค้านั้นๆ
ใช่ค่ะ ใช่
มันมี sense ไหมว่ามองปั๊บพี่แอดไม่ใช่อะขายแล้วเบื่อไม่ได้แน่เลยมีไหมมันมี sense เอ็ก
อ๋อ <laughs> อย่างนั้นเลยฮะ
มี
ซเรย์แบบเนี้ยมีไหมคะ
มีค่ะ
อ้าวพวกนี้ก็จะมีนะคุณแอด
เรียกอีกอย่างว่าพรายกระซิบ
คือขายคุณแอดเนี่ยอย่าไปพูดให้เสียเวลาขายไม่ได้หรอกคนนี้เอาจูนเข้าไปเลยอย่างเงี้ยเขาจะมีใช่ไหมคะ
คนนี้ใช่ อะไรเงี้ย และ
มีค่ะมองออก
จากประสบการณ์ยังทำให้เขามีทีนี้ไม่ใช่แค่นี้คุณแอด
ครับ
สองคนนี้เป็นแค่ตัวอย่างเขาว่ากันว่าเดี๋ยวนี้เป็นธุรกิจที่น้องๆนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่เนี่ยทำกันเยอะจริงไหมคะ
จริงค่ะ
อืม
เครือข่ายของคนนี้ก่อนนะ
คือแต่ก่อนจะดูเป็นแม่บ้านหรือว่าคนที่อายุเยอะหน่อยที่จะมาทำใช่ไหมตอนนี้อายุน้อยลงน้อยลงเป็นนักศึกษา
อือฮึ ค่ะ ลองฟังเครือข่ายของเจ้าของเดือนละล้านนะคะน้องแนนคะเครือข่ายเท่าไหร่คะ
เออ ครับ
ก็ตอนนี้ประมาณ 3,000 กว่าคนนะคะ
โอ้โห
ฮะ
เปรียบเหมือนกับมีธุรกิจของตัวเองที่มีทีมงาน 3,000 กว่าคน
ใช่ค่ะ
นะคะ
ครับ
น้องสิบทิศ
ตอนนี้ประมาณ1,000 คนครับ
โอ้โห
อันนี้ถือว่าน้องใหม่ค่ะ <laughs> น้องใหม่นี่รุ่นพี่ว่าโอ้โหมันเป็นธุรกิจที่ทำเงินได้ดี
ครับ
อยากรู้จังเลยว่ามันการันตีไหมเงินเขาบอกว่าอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าเดือนละหมื่นมันการันตีไหมคะ
ครับ ก็สำหรับธุรกิจนี้นะครับที่ผมมองคิดว่า การันตีไหมขึ้นอยู่กับปริมาณงานครับแล้วก็มันเหมือนเป็นค่าเฉลี่ยครับอย่างงานทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราหยุดเราก็ไม่ได้รายได้ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนเรามีอยู่1,000 สาขาครับถึงแม้ว่าผมจะหยุดแต่ว่าอีก 1,000 สาขาไม่ได้หยุด
ผมก็ได้
ใช่ครับปริมาณรายได้มันก็ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะมั่นคงมากๆเลยครับ
อืมคือถ้ามองเฉพาะตัวรายได้น่าจะเป็นอาชีพที่หลายคนยอมรับมากขึ้นครับอดีตเนี่ยจะมีคนบอกว่าอาชีพแบบเนี้ยต้องหน้าด้านหน้าทนใช่ไหมเขาจะพูดกันอย่างนี้เลยจริงๆ
ต้องตากแน่
เออต้องตากหน้าไปลุยแล้วก็เป็นอาชีพที่ไม่ค่อยจะมีเกียรติสำหรับบางคนตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปยังครับ
ผมคิดว่านะฮะสำหรับเรื่องหน้าด้านหน้าทนก็ตอนแรกๆที่ผมทำเนี่ยผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะฮะ <laughs> แต่ว่า
<laughs>
คือมันต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตนะฮะเพราะว่าครอบครัวเราก็มีปัญหาภาวะหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
ก็แต่ว่าพอทำเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าพอเริ่มทำแล้วเริ่มรู้จักธุรกิจนี้มากขึ้นผมคิดว่า ทุกคนก็อยากมีรายได้เสริมทุกคนก็อยากมีสุขภาพที่ดีฮะเป็นการผมคิดว่ามอบสิ่งดีๆให้กันก็เท่านั้นครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ใครที่จะเขาจะไม่รับก็ไม่เป็นไรฮะ
ค่ะน้องแนนคำถามสุดท้ายเลยอาชีพนี้อาชีพธุรกิจขายตรงเนี่ยนะคะจะเป็นอาชีพในฝันได้ไหมคะ
อืม
เป็นได้ค่ะ คิดว่าในธุรกิจยุคต่อไปเนี้ยคิดว่าอาชีพขายตรงน่าจะมาแรงที่สุดอะค่ะ
นะคะจะยึดอาชีพนี้ต่อไปตลอดไหมคะ
อืม
ก็คิดว่าจะยึดไปตลอดเลยค่ะ
ถ้าเดือนละขนาดนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ <laughs> ก็คงต้องบอกเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ตอนนี้กำลังมาแรงแต่เป็นเรื่องดีเพราะว่าเรียนหนังสือไปด้วยทำงานไปด้วยมันมีแต่เรื่องได้กับได้ถ้าไม่มีข้างไหนเสีย
ครับ ครับแต่กว่าจะได้มาแน่นอนจะต้องใส่ใจต้องอดทนแล้วต้องรู้จักสินค้านั้นๆให้ดีใช่ไหมครับรู้จักกลุ่มเป้าหมายที่ดีนี่มีจริงๆมีหลายอย่างที่แฝงอยู่ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับก็เชิญน้องสองคนมาคุยกันจะได้เป็นประสบการณ์ถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับหลายท่านครับ
ค่ะต้องขอบคุณนะคะน้องแนนนะคะน้องชัยนานะคะแล้วก็น้องสิบทิศมากๆที่ให้เกียรติมาพูดคุยก็ขอให้ประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆทั้งสองเรื่องนะคะนั่นคือเรื่องเรียนด้วย
ครับ ขอบคุณนะครับ ครับเป็นล้านเป็น10 ล้านอะไรขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ
นะเราเรียนริษยาอยู่นะพี่สองคนนี้ริษยาอยู่
ส่วนน้องที่เรียนหนังสือก็ต้องเรียนด้วยนะครับแล้วก็ถ้าจะทำงานเสริมก็คือใช้ช่วงเวลาว่างอย่าให้เสียการเรียนด้วยเหมือนกัน
ค่ะ เนี่ยทำงานเยอะๆแบบนี้อาจจะไม่รู้อะไรอร่อยๆพวกพี่จะพาไปแนะนำอร่อยบ้านเลขที่ 5วันนี้จะมีอะไรไปชมค่ะ
อร่อย 10 ทิศนะฮะอร่อย 10 ทิศ
อร่อยสิบ
ครับ